แบบแมนๆครับผมต้องโชว์อ่ะพี่หนึ่งนี่ เขามากันได้หัวเอาอีหลีคอยเลี้ยวไป เฮ็ดทุกแม่สูยาว
ฟังบัดเนี่ย คันมันบ่ขนาดหลาย คันมันบ่จำนวนหลายเนี่ยบ่สะดุดตาเด้อเถอะ
มันบ่แม่นสะดุดตามันเป็นผ่าลมมันบาง
บ่แม่นดอก
มันบาง
ถ้าบ่จำนวนหลายมันบ่ล้นเนี่ยบ่สะดุดตา
ก็มายืนใส่ไหล่เบิ่งดูให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งขนาดว่าข่อยเว้าถือคือเว้าผิด
บ่ นี่ ผมว่าล่ามกบ่ได้ดอกก็ปล่อย
แต่แม่ไปดูตรงนี้ดู
เออน่ะ
เอ้ย
เอ้ยก็ได้หัวขวนอันนี้มาคักเด้อ
บ่แม่นแม่ห่วงพ่อละติบ่แม่นได้พี่จิตของดีมีไว้โชว์บ่พ่อเจี๊ยบเอ้ยเป็นเพราะเป็นของดีของหมู่บ้านนี่อย่างกับใครตัว เขาหัวเห็นไหม มาลองตองแต่งยุ่นไหม
มันสิมาสะดุดตาจังมึงเดียวเด้อ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่น้องยูสวัสดีค่ะแม่เจียมรัตน์สวัสดีนะคะ อันนี้ไม่ได้เจตนาจะพูดแบบนี้นะ
มันแย่งเจ้าของมันแย่งในความคิด
อย่างความคิดว่า
ถ้ามันบ่สะดุดตาคนสิบ่สนใจเด้อเถอะ
ฮะ มันสะดุดตาตรงที่ว่ามันบางกางเกงมันผ้ากางเกงนี่มันบาง
บ่เมียนเลยหนามากกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงกีฬาที่หนามากนะ
ไม่
บ่ไม่ดอก
แล้วเดินยังไงมันขดัก
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าบิดเบี้ยวหน้าบิดเบี้ยว
ดักเขา
เอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
เดี๋ยวก็จะไว้ มายืนให้คนตัดสินก่อนไหม
เฮ็ดหน้าบิดเบี้ยวอยู่
ว่ามันเหลียวเห็นอีหลีบ่ทุกคนอยากดูไหมทุกคนอยากดูไหมอยากดูจิ้มตะกร้ามา
โอ้ยเจ้าบ่อยากเบิ่งหรอกเจ้า
มายืนเบิ่งดูว่าพิจารณาเบิ่งดูว่ามันเป็นแต่อยากหัวบ่มันเป็นต้องแหลงแหม
เจ้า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  เอออันน่ะ
บ่ใส่เสื้อด้วยใช่ไหมแม่ใส่ลงมาแต่ไม่เอาส่งในมาค่ะบางวันไม่ใส่เสื้อแต่ไม่ใส่อะไรเลยสักอย่าง เป็นแต่ในแสดงว่ามันอลังการมันค่อยสะดุดตาแม่ที่โบคนมองเขา
ถูก
เพราะเขาคงงงว่าทำไมตัวใหญ่ทำไมไม่มี คนอ้วนใส่มันสิมีมันก็เข่าฟักเปิดโอ๊ยหนีดู
เออแล้วรู้สึกดีนะ
บ่ไม่ได้รู้สึกดีเดี๋ยวขี้เดียว
เบื้องหน้าพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องหน้าเอ้ย เบื้องหน้าเลยรอยยิ้มเบื้องมุมปากแก แกจะบ่สามารถ
ไอ้แมมนี่ เธอต้องมาเห็นด้วยกับตาแมมเอ้ย
แกจะบ่สามารถตัวไปได้คนคนหนึ่ง
เป็นยัง
เออก็นั่นแกจะยิ้มเบื้องมุมปากแกเลย
มุมปากเหยียดหยามแล้ว
เออแล้วเออมันเห็นบ่คือเด้
พอตุ้มบอกมายืนหน้าไลฟ์สิตัดสินให้เจนิงบอกมายืนหน้าไลฟ์สิตัดสิน
ปฏิกิริยา โอ้ยบอกไปทั่ว บอกไปทั่ว
โอ้ยไอ้คนก็เลยรู้เบิดประเทศว่าเจ้าเป็นหนอนหน่อย
อ๋อ
นอกจากเมียมานั่งขายหนาในไรพร้อม
เศร้าเศร้า
คอยสิขายหนาเลยถ้าเกิดไม่เห็นได้สิอีกข้อยก็สิว่าของสิอีกทุกมือทุกมือเลย
บ่ได้บ่ได้เพราะว่าอิหยังเกิด
คอยจิปาประกาศเลยติดเลย ติดไปหน้าบ้านพร้อม ไม่ไปหาเห็ดไปหานุ่งไปลูกไปโอ้ไปหานุ่งไปตุ่มไปลูกไปแบบว่า มันบอกลูก โอ้กูเมียน้ำผัว สวัสดีค่ะพี่ซันด้าพี่ซันด้าสวัสดีค่ะ
เบิดแนวเรียนก็เรียน
หลอดนมเปรี้ยวบ่แม่ใช่
เอา
เมจิพูดถูก เบิดแนวเหล่งกับบ่ได้เบิดแนวเหล่งคอยเลี้ยวไปเห็นคอยก็ตามสถานการณ์
พูดแม่เลี้ยวไปเห็น
คอยยืนซ้อมว่าเอาไอ้นี่เฮ็ดตองแรงตองแรงอหย่างอยู่หน้าบ้านย่างไปย่างมาอยู่
<laughs> เลี้ยวไปเห็นเนี่ย พูดน่ะ เลี้ยวไปเห็นพุ่นนี่เลย ระยะไกลว่ามันเนี่ย
อีน้อยๆนะมันหัวลอยมันมาเปิดประตูน่ะ
บ่ ข่อยบ่ทันได้ออกไปมันสิหัวเราะอิหยังเด้อ
มันอีหัวลอยอย่างเจ้ามันเลี้ยวเบิ่งมาทางนี้
มันสิหัวเราะอิหยังมันบ่ทันเห็นข่อยอ่ะ
เห็น
บ่
บ่เห็นจากไหนอีนั่งใส่หมวกกันน็อก
บ่ มันบอกกันนอกเกิน
นั่นมึงมาแนมตาเขานั่น
บ่
โอ้ยหนีดูหนีดู เดี๋ยวคอยถ่ายรูปลงเฟซไอ้บ้านฟ้าได้บ่
เอ้
คอยจิโพสว่ามันซ้ำใดมันบ่ยอมมายืนหน้าไรน่ะ
ย
หามเอ้ย
คันอยากก็ขอร้องดี
คุณแม่ก็สวยน้องมีงานวันไหนวันที่28 29ค่ะ30ด้วย30เป็นงานไลฟ์พียูของแบรนด์คุณน้ำหวาน
ๆขอกินดีๆเด้อสาว
เขาสิเล่นข่าวพ่อสิดังกว่าเดิมได้แม่เล่นข่าวว่าอะไรพ่อตุ้มไม่ใส่ส่งในมีหนอนเอาหนอนน้อยออกมาโชว์ที่ มันกล้าเล่นไปละมันจะเล่นมาละ
อืม
โอ้พ่อตุ้มแบบขายใส่กางเกงกีฬาออกกำลังกาย แบบเอากางเกงตัวนี้มาประมูลเหมือนพี่โดมใส่ประมูลอยู่ในไลฟ์คุณเจนน่ะ เจ้าใส่คนดีที่ไปประมูลเนี่ยเจ้าบ่ กางเกงออกกำลังกายที่พี่โดมใส่
บ่ บ่เฮ็ดดอก
น้องโดมเขาใส่ดูดีนะ
บ่เฮ็ดดอกแบบนั้น
แต่น้องตุ้มใส่ดิสิ เอา27ว่ามีละกี่แม่27ตอนแรกอ้อว่าจะถ่ายคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์ที่ต้องถ่ายแต่ว่าอ้อน่าจะขึ้นมาไม่ทันเพราะว่าอ้ออยู่ต่างจังหวัด เขาก็เลยเลื่อนงานอะไรจริงๆคือ30ไลฟ์คู่ค่ะ พี่อุดรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้อมใจสวัสดีนะคะ ของน้องยูในงานคอนเสิร์ต28 29เดือนนี้เดือนนี้ชิบะ วันที่1มีบ่ว่า เบิ่งในคิวไป3เนี่ยมันนี่เป็น2งานสิของอันนั้นน้ำของเสียเคียนั่นเลย
อ่ะ
ของพี่โดมเขาหอมของลูกพี่กุยโอ้ ใจเม่นนี่ ดันเม่นนกยลดาได้เลย ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยตะกร้าที่1นะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะตอนบ่ายเดี๋ยวแม่อุ้มจะจ้างคอยเขาไล่ขายปลาหมึกขายกุนเชียงบ่ จ้างได้นอนนอน บักนอน
อิหยัง
ที่จ้างคอยขายกุนเชียงให้บ่
บ่ว่าจ้างเลย ไล่ไล่แล้ว
ยิงด้วยยิงด้วย
เศร้าไล่แล้ว
เป็นยังล่ะ
ไม่เป็นไร
เขียดว่าคนว่าหนอนหน่อย
อืม
คือกับเพื่อนก็สงสารกับเพื่อนก็สิซอยเพื่อนก็สิซอยเกื้อหนุนเอ็นดู ไปหานุ่งดีๆไปพ่อไปอีหลีคอยขอร้องหลายๆเจ้าจะมานั่งอุจจาตาไป
โอ้ยหน่อยมันคึกเคลื่อนปานนั้นทีเดียวเนี่ย
ไม่ได้คือเขื่อนมัน
ท่านเห็นนะ
มอแมนมันเป็นคนชิงลูกเป็นนี่
นะ น่ะรู้สึกว่าอีก
สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่สวัสดีน้องแหม่มโซภาค่ะไม่กว่าคนที่รู้อากาศมันเย็น
สุดเรือ
ปวดเล็บโขบไง
บ่แม่นดอก เทียบอยากลงไลฟ์อยู่แล้วโอ้้ยเถ่าเอ้ย
โอ เอาไปอย่างลงไปอย่าง
มัน เถ่าแล้วอย่าไปหาคือถึงฉัน เถ่าแล้วควรปลง
แล้วเบิ่งนางหน้าเจ้าของเนาะแล้วเบิ่งสภาพเจ้าของ
เถ่าแล้วควร
เดี๋ยวค่อยไปคืนว่าคนนี้คืนน้ำเจ้าของ
ปลงควรว่างเข้าใจบ่เถ่า
ของลูกพี่ไม่ใช่หนอนน้อยเด้อท่อสูบน้ำพญานาคนะ
นี่
ไหม คุณเที่ยงแน่เด้อบุเด้อ โอ้ย ทอยอีโลป่ะ
บ่รู้จักกันอีกบัดนี้ทั่วอีโล โอ้
ข้อจอเข้าใจมาค่ะใครแบบ อยากหัวก็นำแม่อุ้มก็ข้อจอเข้าใจมา ก็เหลือท่าข้อจอเข้าใจ เป็นท่าที่แบบ เฮ้ย
เว้ย
เดี๋ยวดีวะ
ทาเชียพุ่นแหละ
ทุกคนได้อะไรกินตอนเช้าตอนนี้8 โมงกว่า อุ้มมีบักอือแม่สาเอาอัน ฝากมือนั่นทั้งบักอือทั้งเอียง บักมี เราจะนึ่งอือกินหรือว่าเราจะทำสังหยาดี
นึ่งเฉยๆแม่น
นึ่งต้องไปหามะพร้าวแหละมันเฉยไม่ได้เพราะต้องมี
ก็แซ่บ
prop อีกแหละ
ได้บอกเข้าก็ได้
หาซื้อมะพร้าวขูดมาได้ไหม
โอ้ยชื่อบอกเผาขวดเออมีอยู่ มี
ขานมาขูดเองเอาที่เขาขูดไว้แล้ว
มีอยู่มี อันที่เขาเจ้าฝนกะทินะ ซื้อมาจะ
ได้กาแฟกินนี่แหละจ้า มาชนแก้วทุกคนชนแก้วถ้ามันไม่หิวเราก็จะไม่เปลืองค่าอาหารกินกาแฟอุ้มรักแล้วไม่เปลืองค่าอาหารต่อ แล้วก็ไม่ต้องกินข้าวกัน ปนเห็ดปวกป้ามันจะแซ่บแท้ บ่ได้กินโดนเลี้ยว เห็ดปวกเนาะถ้าได้หลายๆซุ่มเห็ดปวกหน่อยนะแกง
โอ้แต่ปิ้งใส่เกลือจ้ำซื่อๆก็แซ่บเด้อปิ้งกินซื่อๆนี่เฮ็ดปวก
อ๋อ เห็ดไข่
ปิ้งห้อยเกลือซื่อๆนี่
เห็ดไข่เด้อปนแซ่บเห็ดไข่
ระวังถูกจับซั่นล่ะ
เป็นยัง
ตามหาเจ้าของบ่เห็น
เห็ดไข่เหรอ โอ้ยหมกกระไดมะนาวแต่กินแล้วค่ะกาแฟขอบคุณค่ะ
ระวังจะถูกจับ
29หาซื้อเห็ดไปฝาก งานที่ไหนอ่ะ งานอยู่ไหน ของพี่เอาเฮ็ดดีๆของพี่ตุ่มเฮ็ดเบื่อ
อืม
เราอย่าบอกเล่าเอาอันนั้นออกข้างล่างพร้อม <laughs> พี่หุ่มวางแผน
พูดอะไร
นกพิราดา บางบัวทองโอเคเจอกันกระตา ผู้ใดมีพี่เขียเกียบปลาแดกบักพริกบักไผ่บักฮวงบักอย่างก็เอามา คันผู้ใดจะอนุเคราะห์ เราไม่ต้องกลับ30รอลุ้นไลฟ์เขาจะไปไลฟ์ของคุณน้ำหวานอีก ตั้งแต่ทานกาแฟใช้เงินไม่ถึงวันละ100เลยค่ะนั่นประหยัดค่าอาหารเห็นไหม
อื ม
จริงไม่ได้อยากกินโน่นกินนี่
พูดอะไรล่ะนะ
กินกาแฟแล้วคือจบรับจบ
ฮะ พูดอะไร
อีหลีไม่ได้เปลืองแล้วก็บ่อ้วนความ
พูดอะไร
พี่ขี้ อ่านในข่อยเบิ่งเด้อแล้วเจ้าซื้อหยังก่อน
นั่นอ่านบ่ออก
กิ๊ก
ฮะ
แม่นบ่ กีกี้
กี กีกิม
ฮิลัน
ฮีรัน กิกิมฮีรันชิกิมฮีรัน กิ ชื่อว่ากิ
กินเสร็จเมื่อกี้จ้ากับกิ๊กค่ะโอ้ย กิ๊ก
กิก ตัดอันนั้นว่าแล้วก็ไอใส่อิมว่ะ อิมฮิรันจ้ะ กิอิมฮิรันจ้ะ
โอ้ยเมียพญตุ่มกินกาแฟแล้วไม่หิวจุกจิกขอบคุณค่ะอันนี้ นี่พี่ปราณี ตั้งแต่ทำงานกับพี่ตุ้มหนูก็ไม่ได้ใช้เงินเลยไม่ต้องเที่ยว ทุกอย่างอาศัย
ประหยัดดี
ชอบเม้นนี้กาแฟมีแต่คนทักว่าจ่อยขอบคุณค่ะพี่เปียว เปลี่ยนที่ทำงานที่จ้ารออะไรอยู่
ว้าย
อุ้มรักเขา เปจะตายเขามีจ่ายนะจ๊ะ อันนั้นหนอนน้อยบริษัทหนอนน้อยนั่นคือ ไม่ได้ไม่ผ่านดูตั้งแต่ของเจ้าตัวมันเองก็จ่อยไง
ถ้าตัวอยากรุ่น อยากท้าทาย อยากอหย่างต่างๆที่มันตื่นเต้นตัวอยู่กับพี่ ถ้าตัวไปอยู่กับเขาก็คือ
กินกาแฟแม่มีคนทักว่าจ่อยขอบคุณค่ะ
ถ้าตัวอยู่น้ำเขา
ขอบคุณนั่นแหละ
ตัวก็สิบ่ได้ลุ้นหยังเลย จังหวะเงินออกกับเป๊ะๆบ่ต้องลุ้นว่ากูสิได้บ่นอ
แต่ โอ้ยบริษัทพ่อตุ้มแมว
แต่ว่าคันอยู่นำพี่นี่ได้ลุ้นตลอดกูสิได้เงินใช้บ่นอกูสิได้เงินใช้บ่นอกูสิมีหยังกินตัวสิท้าทายตลอด
ว่า ชอบความท้าทายเหรอนกยรดาก็เลยเลือกอยู่ที่นี่
ก็ชอบความท้าทาย อยู่นำลูกพี่
ก็เลยเลือกลูกพี่แบบนั้น
อ่า
เขาชอบความท้าทายกัน เอา
กู
มาความท้าทายของที่มีอันกิ๊กฮอต8คนวะ
เออ กูสิมีเงินกินข้าวบ่น้อมื้อนี้ กูสิมีเงินให้ลูกเต้าไปโรงเรียนบ่
รุ่นคักโคตรซะนะ
นี่คืออยู่กับลูกพี่ ก็อยู่นำเขาเนี่ยเขาจ่ายเงินเป๊ะๆบ่ต้องไปอยู่ มันง่ายเกิน
เป๊ะทุกเดือนอ่ะ
อะไรที่มันง่ายก็คือ ตัวอย่าไปหยิบอย่าไปจับ
มันไม่ค่อยมีค่านะอะไรที่ง่าย
บ่บ่เดียว
ไม่จ่ายดีกว่าเดือนนี้
มันต้องอยู่กับลูกพี่ จังสิได้ลุ้น
ลูกพี่จะพาไปวัดไหนเนาะ
อืม
เช้าหนึ่งซองกินข้าวเที่ยงบ่ายสาม หนึ่งซองตอนเย็นไม่กินข้าวเลยก็อุ้ยขอบคุณค่ะน้องกิ๊กนี่คือรีวิวดีๆนะคะคนที่กินกาแฟอุ้มรักตอนนี้จัดโปรอยู่ตะกร้าที่หนึ่งนะคะ3 กระสอบ5 ใบแดงเอง
สำหรับคนที่สวย
ชิมมาได้เลย
สำหรับคนที่สวยอยู่แล้วจะเป็นโคตรสวย
เหรอ
ใช่ อีหลีเด้
อ๋อฉันเป็นคนกินทำไมโคตรจะต้องสวยอะ
โคตรพ่อโคตรแม่สวยแล้วเจ้าตอนนั้น
บ้า
เออ
มันหยุดจัดไล่ฉัน
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เจ้านี่หัวมวนฮะโอ้ยคอยเลี้ยวไปเห็นคอยก็เลี้ยวเลยตีให้พวกเจ้าเบิ่งเลยว่าคอยก็อยากหัวเห็นไหม
อ๋อจะเป็นหยั
คอยเลี้ยวไปเห็นให้ตองเหลียงตองเหลียงอ้าวหามึงเอ้ยกูมาเตรียมให้มึงก็บ่ใส่
ง บอกไปทั่ว บ่มีแนวเรียนก็มาเรียนหำกูนี่ล่ะ
ยาเบ้าออกมางานที่28น้องเต็มวงไหมคะเต็มค่ะเต็ม
หันมาด่าพ่อกูอีก
ยุกิเต็มวงแต่พ่อใหญ่ตุ้มไม่เต็มบาท
ยูกิเต็มวง แต่พ่อมัน
ไม่เต็มบาท
เต็มหวังค่ะ
โอ้ อีหยังเต็มหวังพ่อตุ้ม เหรอค่ะแม่อุ้ม ล้อด่าแม่อุ้มเลย ให้มันบอกเลยมันที่บาปหนาแม่คอยกระตุยแล้วล่ะแล้วมันบีบคอมึงแรงเลยล่ะ
โอ้ยข่อยมาอยู่นำเจ้าอยู่จักปีละ15 16ปีละ
เราสร้างเจ้าเห็นเจ้าสิว่ามานุ่งส่งได้ยังต้องแรงต้องแรงอยู่แล้วสิหักแล้วสิกินข้าวว่าได้ได้แม่ข่อย
เออเจ้าเราสร้างข่อยอีหลีเลยเนาะ
สร้างเราอยู่ว่าโอ้บักหานมันเป็นแต่สร้างมาอืดลืดมายุ่มเอ้ยกูผู้ให้อยู่ดอกแต่ว่ากูก็สิเอาผัวรอกว่านี้อยู่
บ่แม่นหยัง
บ่มึงแต่เราเลือกพ่อข่อยแม่พ่อข่อยรอ
ข่อยสังเกตได้ เบียกข่อยสังเกตได้ข่อยบ่เว้าเรื่องพ่อเจ้าข่อยเว้าเรื่องแม่น แล้วสร้างข่อยหลายแล้วได้ข่าวว่าข่อยสิเป็นลูกเขยเนาะตายรัดเนาะเราก็ได้ <laughs> ตายก่อนข่อยไปอยู่เนาะ
แสดงว่าแม่เจ้าฮักข่อย
เออ
แล้วบ่ตุยยังเทีย
บ่ตายเออหักหลายหักลูกข่อย แม่เจ้าน่ะสร้างข่อย
ลามปามถึงแม่แล้วค่ะตอนนี้
แม่เจ้าสร้างข่อย
ลามปามกันแล้วค่ะพี่น้อง
ได้ข่าว
ไว้ก่อน ไปทำงานลูกค้าทักผอมลงไปทำอะไรมาบอกว่ากินกาแฟแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะกินดีแล้วบอกต่อนะคะขอบคุณมากๆอันนี้ขอบคุณจากใจจริงๆ ไอ้ตุ้มมันปากไม่ดีนี่แม่ค่อยนี่เกลียดขี้หน้าตายแม่เอ้ย แม่เอ้ย เจ้าบ้องหูมันไม่ได้เห็นหนูบ้องหูแทนบ่เพราะว่าเราตุยแล้วเนี่ย
แล้วตายเท่าไหร่
ตายปี54
54ต้นปีนะ ข่อยไปเป็นผัวเจ้าปลายปี54นั่นแหละได้ข่าวว่าข่อยสิไปจีบเจ้าโอ้วาสนาซุมหานี่มาหากันแล้วนี่ ไปละกูสร้างมันหลายพุ่นละ
ขอปนาเซียนหมอดูเลยว่ะ หมอดูบอกว่าที่ผ่านมาของเจ้ายังว่าเป็นเนื้อคู่ป้าดลูกสองยังบ่พอเนื้อคู่อีก เจ้าสิพอเนื้อคู่ทั้งทิศอุดรสั่นอุดรคักคัก
อุดรเนี่ยกูอยู่บ้านดุง ทิศบ้านดุงอะหมอดูพิษต้น
ขั้นแม่ขอยเห็นเจ้านี่เลยว่าอุ้มเอ้ยกูผู้ให้แล้วกูก็บ่เอาผัวผู้ให้ปะนี่ผัวมึงก็จะได้คืออืดเลือดเห็นบ่ผัวเราขาวขลอนรอผู้น้อยๆขาวๆหน้าคมๆพ่อข่อยรอได้เป็นเบา
รอไปใส่ละรอเลยล่ะ
ผิวพรรณดี แล้ว
มั่งคั่งนะ
เราสิ80แล้วแล้วยังรออยู่เลย
เราเป็นคนร่ำรวย
เดี๋ยวกูอยากเห็นมึงตอน80คือเรา
พ่อเจ้าน่ะ
76คือเราได้ว่ะ
พ่อเจ้าน่ะเป็น
77แล้วนะพ่อข่อย
พ่อเจ้าเป็นคนร่ำรวย
หนูจะไม่สร้างลูกไผ่ยานตายก่อน <laughs> ข่อยก็มาสร้างลูกเขยข่อยไปยังคือโอเค มันนั่นแหละข่อยยังข่อยตายก่อน
นั่นแหละ
<laughs> มึงเหรอโอ้มึงรู้สึกสร้างเขาปะ
สร้างไผ
ลูกเขยมึงสร้างไปเลยปะ
สร้างคนมาเปลี่ยนไป
โอ้มันใหญ่มันตุ๋ยกันมาสร้างไผ่
ในโลกนี้ บ้ายันไว้ดอก
โอ้ยพี่โยกัน
สร้างไผบ่เปลี่ยนดอกเลย
คุณลังทิพย์สวัสดีค่ะเจ้าอย่าสร้างลูกเขยเด้อตุ๋ยทั้งสองเด้อ <laughs> มาสร้างมึงเคยสร้างไผ่บ่เคยสร้างไผ่เลย
สร้างคน
บ่เคยสร้างไผ่เลย แต่แม่ข่อยเคยขั้นเห็นเราอยู่ว่าโอ้มึงไปเลือกกับมาตาสายไปเอาในป่าในดงใส่มา
เจ้าข่อยพิจารณาแม่เจ้าแล้วข่อยลืมคิดขวานนี่ข่อยหัวก็คิดได้นี่ล่ะ
เอ้ามันเรามีชีวิตอยู่เราสิสร้างเจ้าเลยหนึ่งเราบ่มักผู้ชายอืดเลือดเราบ่มักผู้ชายสกปรก
บ่แม่น
สิบ่มันนงส่งในยางตัวแลนตอนแลนตอนแลนจังซี่แล้วด่าชิบ
เราต้องสร้างข่อยแต่บ่อยากเห็นหน้าข่อยเนาะจากไปก่อน6 เดือนเนาะ หลังจากนั้น6 เดือนจังมาข่อยจังได้มาเป็นผัวเจ้าเนาะ
ใครได้เป็นลูกเขยบ้านนี้โชคดีสุดๆโอ้ยบุญล้นทับมันโลดค่ะพอจะบอกให้เลย พอเฒ่าไม่เฒ่าง่ายขึ้นอย่างนี้ดีขึ้นอย่างนี้ ถึงจะบ้าบ้าปวงปวงอาจจะเป็นโชคร้ายของเขาก็ได้เพราะพวกข่อยบ้าเพราะข่อยปวง
ไว้บ่บ้าเด้อข่อย
เอาข่อยผู้เดียวติ
บ้าทั้งหลายอ้วน
กูว่าตรงไหนพิจารณาด้วย
ตั้งแต่กี้
อดีตอีวันบอกกัน
เออ
อดีต
อีพาดแฟบ
ว่าให้ผัวคือว่ามีความสะอาดเลย แม่พี่อยู่แล้วเนาะถ้าแม่พี่มีชีวิตอยู่แล้วบ่ให้เอาอีหลีแล้วขี้เดียดคนประเภท หนึ่งทั้งสีดำทั้งสีปึกกระหลุนเราเป็นคนดำแต่ว่าดำแบบสะอาดแม่ข่อยสะอาดสุด
เดี๋ยว
ผัวเราเลือกขาวๆรอๆเลย